เออสุ้งค่ะเอาค่ะวันนี้ในคอขามาทบกันแทงเนอรลิกไทยตอนเจ็ดสิบเจ็ดในแคนาลปีหนอเขเอาค่ะอ่าในคอติเป็นหางการตันอ่อนเหยียกอล็อกอ่าอย่างนี้ที่เรียกว่าตอนเพิ่งดูมันค่ะเนาะเอาค่ะอ่าตัวอันนั้นสุดใ้ก็เป็นรอะละมอเออมือละมือละมือเนี่ยนอนละมือในมันกว้างนอนกว้างนอนกานอนอืมกาไดเขาได้เป็นห้องนอนกว้างในใกู่เนาะ พี่น้องเขาจังยามเป็นคะ่ะนอนเหีย่ยว็พอาตังขึ้นมาในลุกไปกว่าเจ้าในคะันะมูอโตเหีห่ยวเพราะลัมือในคณนนั้นละมือแทงตัวหนึ่งคะ่ะอะอ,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 ออ่ำๆพอเออเพออาเภอนะครับอําเภอในแลบบเตเป็นลุมผูกกันเจเวงค่ะเนาะอําเภออาเภอเพราะอําเภอในอะไรก็ได้ก็ค่ามเมืองนั่นแหละเนาะมเมืองเมืองเอวิงในคะัะเนาะ เจวิงก็วงให่เห็นคะเนาะอ่าอำเภอคะ่ะนะประวัติลุ่มเจเวงก็เขาขอใกล้ใกล้ใกล้ว่าตีตั้งเมืองไทยในเป็นใกล้ว่าเอาาอ,อ่กว่าอำเภอกว่าอำเภอในใกล้ว่าข้างกันคะ่ะนะเป็นลุ่มปุกันเจเวงค่ะเนาะเอาค่ะมาแทงค่ะจอเออเจอทอเออเธอเจอเธอเจอในบอกว่าหันทบในคะ่ะเนาะเธอในบอกว่าเจอเธอในทบผันศูนย์ค่ะนะทบผันศูทบผัน,บผานนางยิงก็ในทบผันเธอในเออ่กำหนับ อเอปิดตีปองไว้ว่าเป็นสูนี่นะเนาะเธอในเป็นสูปใครก็มาหมั้งประมาเอ่อกวาดทบใส่ผู้หญิงก้อนหนึ่งห่อมหูจักจื้อมันค่ะนะห่อมห่อมหูจักจื้อมันเขาแค่ว่ามันนางกวาดทบมันนางไหนก็ทายเขาได้เจอว่าเธอในตัวเดียวก็เจออะไรค่ะนะมันนางในค่ะนอนตีปองมัน,มนมเจอเธอในกว่ากวาหอบมันนางหบมันนางจะไหนค่ะเอาค่ะ,ะไม่อ่นนานคะแนนกรารละเมออำเภอเจอเธอในค่ะนาะน มาดึงกะปออีปีตออีติปิติปอไอไปปิติไปอออ่ำอ่ำพออำเพอปิติไปอำเภอจอเออเจอสออีสีดออาดาเจอสีดาในขะเนาะปิติไปอำเภอเจอสีดาบอะว่าปิติเนี่ยเป็นชื่อคนไซลับเตปับเตปเป็นทางนั้นใน่ะเนาะปิติเนี่ยเป็นคนไซคนไหนไปอำเภอเนี่ยบอกว่ากว่าที่อำเภอ วกว่าที่อำเภอกว่าที่ลุ่มอำเภอในค่ะเนาะอยวก็วเจอทบกันนั่งเพลค่ะเจอสีดาในป,ปัมบากาปีตีหนกว่าอำเภอยวก็กระทบเสือสีดาในครับวะเนาะเมื่อกี้อ่านเขาว่าเจอเธอเจอเธอนั่นอำลาจื้อมันไหวเลยว่าเธอในรครับในเรื่อว่าสีดานนนนนเนี่ยนะเนาะจื้อเป็นสีดาคะ่ะเนาะปีตีไปอำเภอเจอสีดาใน,น,น,นคะแทงแถวนึงนครับออีบีโดอาดาบีดา ทอเอ,อเธอเนาะปีดาเธอปอไอไปบีดาเธอไปทออธรรมทออุทุรออาระธุระทำธุระเนาะบีดาเธอไปทำธุระบีดาเธอเนะี่ยบอกว่าปอมันนางเนาะเมื่อไกร่ขลาดกว่าเนาะเธอเขาก็มาเธอหนะ่ยเนะีนะ่ยนะนะนะ มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นสูไม่ใชมันจึงว่าฉันเอ่าชันรักเธอน่งดีนั้นเขาว่าเขาพักสูเนี่ยจะไม่ก็ว่าติดเอ็ม่รู้ว่าเป็นสูอยู่กุ๊ดกุ๊ดดี้กุดตังนั่นค่ะเนาะมาปองมากก็เอ่อขึ้นเป็นเฮกตังนั่นนะเนาะเป็นนันซ่าค่ะเนาะเป็นนันซ่ามันจึงว่ามันนางจะในคณะบิดาเธอเนี่ยบอกว่าปอมันนางไปทำธุระบอกว่าปอมันนางกว่าดทำธุระ่าเฮ็ดธุระในธุระเนี่ยเป็นรองตังกว่าไก่เฮ็ดเสียนอ่านค่ะเมืองไทยเนี่ยเพราะว่า หอมแค่รัดในเปล้อกน,นะเฮากว่าเฮ็ดอันนั้นอันในมาเออเนี่ยเฮาหลวก,กว่าตังนั้นตังในเออเนี่ยมาบอมา,าแล้วมาหอมถึงที่ไรรัดซับเลียงเนี่ว่าเฮากว่า C C เฮ็ดสีเขียวสีแดงสีลำอันดัซับเลียงกันนั่นค่ะไปไหนมาไปธุระเอ่อไปธุรไะไหนเจ้านนะอันไม่ใช่ว่าจะไปไหนไปทําธุร,ไร,ร,ระไหนเพนะิ่นใกล้เพิ่นใกล้รัดกันเจ้านี่แค่นั้นก็ปองว่าพอเขาหน่ยกว่าเฮ็ดธุระกับเฮ็ดลองตั้งเสียงอันจังไี่ค่ะ ก็หู้วะมันก๋วยเฮ็ดสังกวยการมันเป็นนาการต่างงานสิลองร้องในขนาดเนาะเอ่อคำว่าธุระในขคาดเนาะออค่ะออค่ะอ่านโดยทางกคำค่ะเนาะปิติไปอำเภอเจอศีดาบีดาเธอไปทําธุระออค่ะพี่น้องค่ะสั่งซื้อว่าเขาเฮียนเทียงตอนเมื่อไหนขออย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์เลยเอ่อเตรียมมาวะเขาเฮียนตอนเมื่อไหนอย่าไปส่งดีมาตซีมากค่ะเตรียมมาดีเนอะตึกคอมเมนต์ในขณะนะ กำนำนำส่งมาดีเนื่องม,จมาจากในบางปอขาอ่ำตันกว่าตัวค่ะก็ว่ามันำน่าอาล่าในขาเด็่มตันสุดตัวค่ะเนาะเอาค่ะมาสงส่กนก็ค่ะ